อาจารย์คะ อาจารย์มีหน้าที่อะไร เมื่อโควิดมาถึงประเทศไทยคะ
ครับผม ก็ในฐานะหมอโรคติดเชื้อนะครับผมเอ่อจริงๆแล้วถือว่าเป็นหน้าที่หลักเลยนะครับเวลาเกิดโรคอุบัติโรคติดเชื้ออุบัติใหม่เหล่านี้เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาในประเทศไทยเลยเนี่ยเราเราต้องตื่นตัวขึ้นมาทันทีเลยว่า โรคนั้นๆมีความเสี่ยงจะเข้ามาในไทยแค่ไหนโรคนี้เกิดที่จีนโรคนี้โรคอีโบลาเกิดที่แอฟริกา
ค่ะ
เขาจะมาถึงเราไหมอะไรเงี้ยนะครับผม
อื ม
เรามักจะมองในลักษณะที่เป็นเอ่อ worst case ไว้ก่อนว่าน่าจะเข้ามาแน่เลยอะไรเงี้ย
ถ้าเข้ามา
ใช่ถ้าเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับผม
อ่า ถ้าเข้ามาเราจะทำอะไรได้บ้าง
ครับผม
อ่าค่ะ
ฉะนั้นหน้าที่หลักๆทางการแพทย์เนี่ยในการบริหารจัดการโรคเนี่ย องค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ต้องมาก่อนนะครับหมายความว่าเราเราจะไม่ใช่ไปวางแผนทันทีเลยเราจะต้องมี
อื ม ค่ะ
basic knowledge ก่อนนั่นก็คือเราต้องไปค้นคว้าก่อนว่า
ค่ะ
โรคที่กำลังอุบัติอยู่นี้เกิดจากเชื้อกลุ่มไหนนะครับเนาะเชื้อไวรัสแบคทีเรียหรือพยาพยาธิหรืออะไรพวกนี้นะครับผม
อื ม ค่ะ
ทำความรู้จักกับมันก่อนนะครับทำความรู้จักกับมัน
ค่ะ แต่แต่เราได้ยินคำว่าอุบัติใหม่อุบัติใหม่นี่คือก็มีข้อมูลคร่าวๆอยู่ใช่ไหมคะ
ว่าครับ ใช่ครับคือ
อืม
ช่วงแรกๆเราคงรู้ไปพร้อมกับชาวโลกอะนะฮะเพียงแต่ว่าในฐานะแพทย์เราจะมีวิธีหาข้อมูลเชิงลึกว่า
ค่ะ อ่า
ในการศึกษา เขาไปถึงขั้นไหนแล้วนะครับ
อืม
ประชาชนทั่วไปอาจจะรับทราบจากข่าวแต่เราจะไปดูจากวงการศึกษาข้างในอะไรเงี้ยนะครับผมื
อ
ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยข้อมูลของเชื้ออุบัติใหม่ตัวนี้เนี่ยตัวโควิดเนี่ยออกมา
ม
ตีพิมพ์ออกมาแบบเร็วมากอะไรเงี้ยนะครับว่า
อ๋อ
เจอเจอกลุ่มคนในตลาดกี่คนมีอาการแบบไหนแล้วสามารถเพาะแยกเชื้อออกมาจากคนไข้เป็นเชื้ออะไร
อื
ตอนแรกเจอว่าเป็นไวรัสแล้วก็เอาไปเทียบเคียงปรากฏว่าใกล้เคียงกับสายพันธุ์ของไวรัสตัวตัวซาร์สที่เคยระบาดเมื่อหลายปีก่อน
ม อื มก็ต้องบอกว่าเรามีองค์ความรู้ในการจัดการโรคระบาดใหม่พวกนี้เก็บไว้เป็นคลังของโลกใบนี้อยู่
ใช่ครับผม
ถูกต้องไหมคะ เมื่อมันเกิดขึ้นมาเนี่ยวงการแพทย์ของเราก็ตอบสนอง
ใช่ครับ
แล้วก็รวมกับสื่อสารที่มันเร็วขึ้นมัน worldwide มากขึ้นเนี่ยข้อมูลความรู้ก็จะมาถึงเรา ใช่ไหมคะสำหรับอาจารย์แพทย์ที่ดูแลเรื่องโรคติดเชื้อในประเทศไทยรวมถึงตัวอาจารย์ด้วย
ใช่ครับ ครับผม ครับ
ค่ะอันนั้นคือข้อมูลที่อาจารย์จะต้องเตรียมตัวเพื่อตั้งรับ
ครับ
สำหรับโรคที่กำลังจะมาถึง
ครับผม
อาจารย์เริ่มรู้สึกว่ามันจะมาถึงมืออาจารย์จริงๆเนี่ยเข้ามาจากต่างประเทศมาถึงประเทศไทยมาถึงขอนแก่นของเราเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันคือประมาณไหนคะช่วงเวลาสักประมาณไหนคะ
เอ่อตอนที่เกิดโรคใหม่ๆนี่จะเป็นช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับเนาะแล้วก็เริ่มมีเคสในไทยน่าจะประมาณต้นปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบ
อืม
นะครับซึ่งเอ่ออย่างที่เราคาดเดาคือเอ่อมันจะเป็น สถานการณ์นะมันจะเป็นโลกสถานการณ์ในโลกจริงก็คือเราดูแล้วว่าอุบัติมาจากจีนเราก็มองในความเป็นจริงว่า จีนกับไทยก็มีความสัมพันธ์กันในหลายๆอย่างทั้งด้าน
มีโอกาสจะมาไหมอ่าถ้าเขาอยู่แอฟริกาก็โอเคอาจจะมายากเออ
ใช่ใช่ครับผม เขาก็จะน้อยอะไรเงี้ยใช่ใช่ครับผม โรคอุบัติหลายๆอย่างทางทวีปอเมริกาก็ไม่ค่อยได้ยุ่งอะไรกับเรามันมันค่อนข้างจะห่างไกลกันอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเรามีทั้งกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนักธุรกิจทำการค้าอะไรเงี้ยเรามองแล้วว่ามีโอกาสสูงเลยน่าน่าจะเข้ามาในไทยอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ พอพอพอรู้ว่าเกิดที่จีนมีโอกาสสูงเลยอาจารย์เริ่มทำอะไรบ้างในส่วนที่จังหวัดขอนแก่นตั้งรับในงานที่อาจารย์รับผิดชอบตอนนั้นอาจารย์พอจะเล่าให้เราฟังได้ไหมคะ
ครับผมก็ จริงๆถ้าถ้าพูดว่าเริ่มจริงๆน่าจะเริ่มตอนที่เข้ามาในไทยแหละเข้ามาเจอเคสในไทยที่กรุงเทพหรือที่อะไรก่อนเนี่ยตอนนั้นเราเราก็จะเริ่มแบบเตรียมวางแผนไว้เลยนะครับผม
อ๋อ อ่า ค่ะ
ในช่วงแรกๆเนี่ยเราทำความรู้จักกับตัวโรคนะครับแล้วเราก็ได้ข้อมูลต่างๆมาว่ามันเป็นไวรัสซึ่งข้อมูลสำคัญที่เราต้องรู้คือมันเป็นเชื้อชนิดไหนก็คือไวรัส
ค่ะ
แพร่กระจายด้วยวิธีไหนนะครับอันนี้คือสำคัญเลยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็การ การป้องกันรักษาส่วนใหญ่เราจะหาข้อมูลในสามจุดนี้นะครับซึ่งในช่วงแรกๆข้อมูลออกมาเป็นไวรัสกลุ่มนี้แล้วเราก็รู้ข้อมูลว่ามันแพร่กระจายจากคนสู่คนคือช่วงแรกๆเวลาเจอเชื้อใหม่เราต้องมาดูเอ๊ะเป็นจากคนสู่คนหรือจากสัตว์สู่คนหรือว่าเป็นจากสิ่งของหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วถ้าจากคนสู่คนผ่านทางแบบไหนการสัมผัส
อืม ค่ะ อืม อื
หรือ
ม
การหายผ่านทางหายใจหรือ drop ที่เขาเรียกว่า droplet นะฮะเป็นละอองฝอยที่เราพูดคุยกัน
อืม
หรือ หรือมันจะลอยอยู่ในอากาศไปทั่วอะไรเงี้ยนะครับผมข้อมูลเหล่านี้เขาก็จะค่อยๆมาให้เราเรื่อยๆใช่ทำให้เราสรุปว่าอ๋อมันติดจากคนสู่คนด้วยละอองฝอยเวลาพูดคุยนี่เองพอเรามีองค์ความรู้ตรงนี้เราก็รู้ว่าเราจะป้องกันอย่างไรอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นนโยบายต่างๆในการป้องกันมันก็จะแบบออกมาในช่วงนั้นเลยว่าต้องมีการเว้นระยะห่างมีการระวังผิวสัมผัสต่างๆเพราะว่าไอ้พวกสารคัดหลั่งมันจะอยู่ตามผิวสัมผัสได้ฉะนั้น
อืม ส่งมาให้เรา ค่ะ อืม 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 อืม
แนวทางต่างๆมันออกมาสะท้อนไปกับความองค์ความรู้ที่ออกมาในเวลาเดียวกัน
งั้นพี่โอตีความแบบนี้ได้ไหมคะว่างานช่วงแรกของอาจารย์เมื่อยังไม่มีคนไข้คนแรกในขอนแก่นเนี่ยอาจารย์ทำงานป้องกันก่อน
ใช่ครับ
ถูกไหมคะ ช่วงแรกๆของงานที่ยังไม่มีคนไข้คนแรก ยังมาไม่ถึงเราก็เริ่มให้ความรู้
ครับ
รณรงค์การป้องกันก่อน
อ่าใช่จริงๆถ้าถ้าพูดแรกสุดเลยก็คือถ้ายังไม่มีเคสเนี่ย คือป้องกัน การคัดกรองเคสที่จะเข้ามา
อ๋อ
ช่วงนั้นที่ทำหลักๆเลยคือการ จะมีการขึ้นป้าย
อืม
ขึ้นป้ายที่ตรง โอ พี ดี หรือว่าตรงแผนกฉุกเฉินอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถ้าคุณกลับมาจากประเทศเสี่ยงเหล่านี้ตอนช่วงนั้นน่ะหลายๆที่น่าจะทำแบบเดียวกันที่เขาจะมีรายชื่อประเทศเลย
ค่ะ เราเริ่มตั้งรับแล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่ว่า กลับมาจากจีนกลับมาจากเกาหลีกลับมาจากประเทศนั้นประเทศนี้
อืม
ให้แจ้งแล้วเราจะได้ระวังโรคโควิดเมื่อยังไม่มีฉะนั้นนี่เป็นมาตรการแรกๆเลยคือการ
อืม ค่ะ
เฝ้าระวังมอนิเตอร์เฝ้าระวังและคัดกรองกลุ่มเสี่ยงนะครับ
อืมอ่ะเราก็รณรงค์กันทั้งหมดเลยเราเริ่มอ่าล้างมือเราเริ่มวัดไข้หน้าประตูกันอันนั้นช่วง
ใช่ อันอันนั้นก็ทีหลังอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งแต่ช่วงช่วงแรกๆจะเป็นอาจจะเป็นประวัติก่อน
ช่วง อ๋อ ค่ะ
ตอนที่เคสยังไม่เยอะเนี่ยจะเป็นการกลุ่มเสี่ยงแรกๆจากต่างประเทศก่อนเลย
อ๋อ
จากกรุงเทพก็ยังไม่เสี่ยงนะฮะก็คือ
ค่ะ
จากจีนจากอะไรอย่างนี้จะโดนคัดกรองเป็นพิเศษเอาไปตรวจเอาไปแยกห้องอะไรเงี้ยใช่อันนี้เป็นมาตรการแรกๆก็จะเริ่มมีการรณรงค์การระวังระยะห่างการล้างมือการอะไรอีกช่วงหนึ่งนะครับ
แยกอ่า อ่าแรกๆต่อมาก็เริ่ม ค่ะ อืมหลังจากนั้นมาอีกเริ่มทำอะไรคะ
พอพอจำนวนผู้ป่วยเริ่มเยอะนะครับ การการก็แต่ละอันมันจะมีมันจะค่อยๆพัฒนารูปแบบการป้องกันขึ้นไปอย่างเช่นจากเดิมเราคัดกรองเฉพาะคนกลับจากต่างประเทศเราก็จะคัดกรองคนจากภาคกลางถ้าคุณกลับมาจากกรุงเทพหรือปริมณฑลต้องแจ้งเราอะไรเงี้ย
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็คัดกรองอาการที่เราเริ่มเรียนรู้จากความรู้ที่มันออกมาอย่างเช่นมีไข้ปริมาณเท่านี้มีอาการไอน้ำมูกเจ็บคอถือเป็นกลุ่มเสี่ยงนะอะไรเงี้ย
อื
นะครับ
ม
แล้วก็ ต่อมาก็จะเริ่มมีเกณฑ์ต่างๆอันนี้จะเป็นช่วงเวลาช่วงประมาณสักกลางกลางปีเอ้ยกลางกลางปีสองพันยี่สิบที่เกณฑ์การ
อืม ค่ะ
เฝ้าระวังมันจะออกมาเป็นชัดเจนขึ้นช่วงแรกๆจะทำกันแบบตามตามที่แต่ละคนจะทำอะไรเงี้ยเท่าที่รู้แต่ว่ากระทรวงสาธารณสุขเขาจะออกแนวทางมาตลอดว่า
อืม
กลับมาจากพื้นที่นี้ทำอาชีพเหล่านี้มีอาการเหล่านี้ดูแล้วเป็นกลุ่มเสี่ยงให้คุณแยกออกไปก่อน
ค่ะ
ฉะนั้นการแยกออกไปก่อนนี่แหละเป็นตัวลดและป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคอะไรเงี้ยนะครับผม
อืม อืมอาจารย์รู้สึกไหมคะว่าใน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 ส่วนนี้ไม่ใช่มีแค่อาจารย์แพทย์ที่ดูแลเรื่องโรคติดเชื้ออย่างเดียวมีทั้งบุคลากรและทั้งคนไข้ที่อยู่ในโรงพยาบาลเราความยากง่ายของการกระจายองค์ความรู้และแนวทางปฏิบัติในการคัดกรองต่างๆไปสู่การปฏิบัติเนี่ยมันยากง่ายแค่ไหนคะ
โอเคเอ่อจริงๆแล้วทีมงานที่ทำหลักๆพวกนี้เขาจะมีทีมอยู่ทุกโรงพยาบาลนะครับคืออย่างที่บอกว่าหมอที่รับผิดชอบด้านโรคติดเชื้อมีน้อยนะครับบางที่ไม่มีหมอโรคติดเชื้อด้วยซ้ำแต่เป็นอายุรแพทย์ที่ขึ้นมารับหน้าที่นี้ใช่ฉะนั้นทีมหลักๆทีมพยาบาลหรือทีมเจ้าหน้าที่วิชาการสาธารณสุขต่างๆนี่แหละที่เขา
ค่ะ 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 แล้ว อ่า เข้ามาช่วยกัน
ช่วยกันและทำ
อืม
เออเออเขาเขาจะเริ่มลงมือไปเลยอะไรเงี้ยโดยโดยโดยที่แพทย์ อย่างอายุรแพทย์จะวางกรอบแนวทางหรือให้องค์ความรู้ไปแล้วเขาก็จะไปเริ่มวางว่าเอาพอแพทย์บอกว่ามีเออเราเกณฑ์นี้คือเกณฑ์ในการคัดกรองนะเขาก็จะติดตัวคัดกรองเหล่านี้เขาก็จะวางระบบคนอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้น
อ๋อ
เราเราไม่ได้ทำตามลำพังอยู่แล้วฮะที่ผ่านมาจะเป็นพยาบาลกลุ่มนี้ที่ทำมาที่เขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
ไอ ซี Nurse นั่นแหละครับผม Infection Control ครับผม
อา เยี่ยมมากเลยอาเพราะฉะนั้นจะต้องมีทีมเพราะเรื่องที่อาจารย์กำลังเจอเนี่ยโหศึกมันหนักมากเลยนะคะเพราะมันไม่ใช่เรื่องที่คนเดียวจะสามารถจัดการได้
ใช่ใช่ครับ ครับผม ครับ
แต่โอเคเรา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 ในฐานะที่เราเป็นแพทย์โรคติดเชื้อเราก็เอามาคุยกันแล้วในแนวทางเป็นแบบนี้นะคนที่จะช่วยกันปฏิบัติเพื่อให้ทุกอย่างมันราบรื่นไปได้เนี่ยก็ต้องใช้ทีมที่ให้ความร่วมมือกัน
ครับ
จนไปถึงคนไข้ทุกคนที่เดินเข้ามาในโรงพยาบาลของอาจารย์